สวัสดีครับผมต้าบากี้ครับเช่นเคยฮะอยู่ที่สาขาถนนสำเร็จพัฒนานะครับก่อนอื่นเลยใครที่สนใจรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้านะครับสามารถสแกน QR code เพิ่มเพื่อนมาได้เลยฮะหน้าจอนี้เลยหรือ ID Line ก็ได้เพิ่มเพื่อนมาได้เลยครับมีน้องแอดมินคอยให้ข้อมูลอยู่นะฮะโอเควันนี้ผมพามาดูเจ้าตัว Lead 125 ปี 2025 นะครับซึ่งครบสีเลยนะครับมันจะมีตัว Standard แล้วก็ตัว Special Edition นะฮะปัจจุบันมีแค่ 2 รุ่นนี้นะฮะคือ 2 ตัวนี้เลยนะครับอันนี้คือครบสีเลยนะฮะตัว Standard มีสีอะไรบ้างมีสีขาวอมชมพูแล้วก็สีแดงนะครับมีแค่2สีนะครับที่เป็นตัว Standard ราคาค่าตัวอยู่ที่ 63,500 บาทนะครับคือราคานี้เลยรวมจดทะเบียนพรบให้นะฮะเงินสดรับรถออกได้เลยนะฮะราคานี้นะครับมาอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าตัว Special Edition นะฮะเป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้จะออกดุเลยนะฮะราคาเท่าไหร่เพิ่มมาอีก 1,000 บาทนะครับราคาอยู่ที่ 64,500 บาทนะฮะราคานี้รับรถออกได้เลยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้มีเจ้าของแล้วนะฮะขออนุญาตลูกค้ามารีวิวหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวลูกค้ามารับเนาะ <laughs> ก่อนอื่นก็ขออนุญาต รีวิวก่อนนะฮะก่อนที่จะมารับนะฮะเพราะว่าถือโอกาสมีรถครบสีนะครับโอเคฮะแล้วถ้าเกิดว่าต้องการตัว Special เนี่ยมันจะมีไหมมีฮะใครที่สนใจก็ทักมาได้เลยนะเพื่อนๆมาได้นะฮะเดี๋ยวดูแลให้อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้นะฮะอยู่จังหวัดไหนออกได้หมดนะครับแต่นี่มันจะมีเรื่องของค่าจัดส่งแค่นั้นเองนะถ้าเราตกลงกันว่าโอเคถ้าอนุมัติเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่าจัดส่งราคาเท่านี้โอเคไหมนะฮะเพราะว่าที่ร้านใช้ขนส่งเอกชนในการจัดส่งนะครับไม่มีจัดส่งฟรีนะฮะจัดส่งฟรีแค่10 กิโลเมตรจากร้านเท่านั้นเองร้านอยู่ที่ไหนอยู่ที่นนทบุรีแล้วก็อยู่ที่กรุงเทพนะครับมีทั้งหมด9สาขานะฮะแต่ถ้าเกิดว่าสนใจพี่ทักมาได้เลย add ไลน์มาได้นะเดี๋ยวดูแลให้นะฮะจะดูเป็นเงินผ่อนหรือเงินสดได้หมดนะครับเงินผ่อนเริ่มต้นฟรีดาวน์ไม่ต้องมีคนค้ำประกันซื้อคนเดียวได้เลยบัตรประชาชนใบเดียวก็ออกได้ขอให้มีอาชีพนะที่สามารถตรวจสอบได้แค่นั้นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบติดแบ็คลิสต์ออกได้ไหมมีฟ้องร้องออกได้ไหมอันนี้ก็คงไม่ได้นะฮะแต่ติดนิดหน่อยได้นะฮะมีราช้าบ้างแล้วก็ผ่อนปกติแล้วอันนี้ได้นะฮะแต่ผมแนะนำอย่างนี้ถ้าสนใจทักไลน์มาก่อนนะเดี๋ยวให้น้องแอดมินเขาดูแลให้นะครับว่าสามารถดันได้ไหมนะไม่ต้องห่วงนะเราดันให้แน่นอนนะแต่ได้ไม่ได้ขึ้นอยู่ไฟแนนซ์พิจารณาให้อีกทีนึง <laughs> โอเคมาเข้าเรื่องเลยนะฮะ Lead 125นะครับเป็นตัวปี 2025 ถ้าถามว่าบางคนบอกว่าตัวปี 2025 มามันไม่ถูกใจเลยสู้ปี 2024 ไม่ได้ทีนี้มันมีปี 2024 ไหมไม่มีแล้วนะฮะยกเลิกการผลิตยกเลิกนำเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้มาเป็นปี 2025 มันก็ดูดีดูสวยนะฮะทีนี้เรื่องของรูปลักษณ์หน้าตาดูไกลๆมันก็คือลีดนะฮะพอดูใกล้ๆเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ ส่วนเว้าส่วนโค้งนะที่มีความแตกต่างนะฮะอย่างตัวฝาครอบแบตเตอรี่นะฮะไฟ หรี่ไฟเลี้ยวนะครับมันก็จะมีความแตกต่างอยู่ไฟหน้าคล้ายๆเดิม นะครับเรื่องของสีเบาะก็เป็นสีน้ำตาลนะฮะ two-tone นะครับน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนนะครับล้อแม็กเป็นสีเทานะครับเป็นดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังเห็นไหมเป็นสีเงานะตัว standard มีสีขาวชมพูแล้วก็สีแดงเงานะครับถ้าเกิดว่าตัว Special Edition เห็นความต่างไหมฮะตัวสีเนี่ยตัวฝาครอบแผ่นด้านหน้าก็จะเป็นสีเงาเห็นไหมถ้าเกิดว่าเป็นตัวรถเลยเป็นสีดำด้านนะครับถ้าเกิดว่าลงมาอีกนิดนึงนะฮะล้อแม็กเป็นสีดำนะครับแล้วก็ปั๊มดิสเป็นสีแดงกระบอกโช้คหน้าเป็นสีดำนะครับอันนั้นคือราคาเพิ่มมาอีก 1,000 บาทนะฮะ ไปที่ละจุดครับ ถัดมาเลยนะฮะถ้าดูจากด้านข้างด้านนี้นะครับ ล้อหลังเนี่ยเป็นขอบ 10 ล้อหน้าเป็นขอบ 12 นะฮะก็จะมีความต่างนะครับถ้าตัว standard เนี่ยล้อเนี่ยเขาจะเป็นสีเทาอยู่แล้วนะครับสีบอลสีเทาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ฝาครอบแผงเป็นสีเทาสีบอลนะครับเพิ่มเติมคือเรื่องของทับทิมสะท้อนแสงให้มาด้วยนะฮะตัวปี 2024 ไม่มีปี 2025 เพิ่มมาให้นะครับแล้วก็กันตกท้ายยังคงเป็นกันตกที่ขนานกันกับตัวเบาะนะฮะอันนี้ผมก็ประทับใจนะเพราะว่ามีตัวเดือยที่สามารถเกี่ยวยึดของได้ยังให้มาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ U-box นะฮะโอ้ขยะเต็มเลย <laughs> U-box นะฮะประมาณ 37-38 ลิตรใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้2ใบก็ยังโอเคแล้วมีไฟใต้เบาะด้วยเพิ่มเติมขึ้นมาให้อันนี้ถือว่าดีนะฮะเบาะใหญ่นั่งสบายนะครับเป็นระบบไมดิจิตอลนะครับก็สวยเลยนะฮะเรื่องของฝา เปิดปิด อันนี้ทำมาดีเลยไม่ก้องแก๊งนะฮะเป็น USB Type C นะครับโอเคแล้วก็ฝาถังน้ำมันซึ่งก่อนหน้านี้โฉมปี 2024 นะฮะ มันจะมีช่องว่างนิ้วสอดได้เลยตัวนี้ก็คือทำออกมาดีขึ้นกว่าเดิมนะฮะไม่แย่ไม่แย่นะฮะถือว่าโอเคนะครับเป็นกุญแจ keyless เหมือนเดิมนะฮะดูดี มีกันขโมยในตัวนะครับทีนี้เรามาดูสีแดงแล้วก็ สีดำนะมุมนี้น่าจะได้นะครับสังเกตอย่างนี้นะตัวฝาครอบแข้งเห็นไหมครับ สีดำนะตัว special นะสติ๊กเกอร์เป็นสีแดงโช้คหลังเป็นสปริงสีแดงนะล้อแม็กเป็นสีดำตัดมาตัวนี้ฮะ สปริงโช้คเป็นสีดำฝาครอบแข้งเป็นสีเทาเห็นไหม แล้วก็คำว่า Lead นะฮะเป็นสีเงินนะครับก็จะมีความแตกต่างกันอยู่อันนี้คือราคาต่างกัน 1,000 บาทนะ รายละเอียดของตัวสีเบาะกันบ้างนี่ฮะเบาะเนี่ยมันจะเป็นผ้าแบบขรุขระแบบนี้เหมือนหนังกลับ แล้วก็มีถักด้ายมาอันนี้เป็นเรียบๆหน่อยนะครับมันก็ดูดีนะมันดูดีขึ้นนะครับเพราะว่าถักด้ายแดงมานะครับก็สวยนะข้างล่างคำว่า Lead ก็จะมีตัว Special Edition นะครับก็สวยเลยเป็นเครื่องยนต์ ESP Plus ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับตัว Giorno นะครับแต่โอเคไส้ในจะมีความต่างกันเฟืองท้ายจะมีความต่างอยู่นะครับเรื่องของสเปคเครื่องยนต์เท่ากันนะครับกับตัว Giorno ครับ ก็สวยเลยนะฮะตัวนี้เป็นระบบ combine brake นะฮะไม่มีตัว ABS แต่อย่างใดเป็น combine brake บีเบรกข้างซ้ายเบรกหน้าเบรกหลังทำงานพร้อมกันนะเบรกบีเบรกข้างขวาก็คือเบรกหน้าอย่างเดียวนะครับราคาค่าตัวตามที่แจ้งเลยก็คือ 63,500 ตัว standard นะฮะสีแดงแล้วก็สีขาวอมชมพูส่วนตัว Special Edition ราคา 64,500 บาทนะครับราคานี้รับรถออกได้เลยเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายสามารถทำสัญญาได้ทั่วประเทศเลยนะฮะสนใจ add ไลน์มาได้นะครับก็สวยๆเลยนะฮะพอดีว่ามีคอมเมนต์เข้ามาว่าคุณต้าครับรีวิวตัวลีดให้หน่อยครบสีหน่อยผมตัดสินใจอยู่ผมจะเอาสีอะไรดีถ้าเกิดว่าผมจะเอาสีแดงมันก็จะถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อนพอดีว่าที่บ้านเขาบอกว่าไปสายมูนิดนึงนะฮะสีแดงดีที่สุดบางคนบอกว่าผมใช้รถกลางคืนนะฮะเป็นสีขาวก็เพิ่มความชัดเจนเพิ่ม เขาเรียกอะไรนะจุดสังเกตให้เพื่อนร่วมทางเห็นไหมสีขาวก็จะสะท้อนแสงได้ง่ายนะครับกลางคืนก็ขับขี่และปลอดภัยนะครับส่วนสีดำนะมันดูมันทึบไปแต่มันดูสวยดีนะมันให้อะไรมาเยอะมากเลยมันเท่จริงๆอันนี้แล้วแต่ชอบมาผมแนะนำซื้อ 3,000 เลย <laughs> หยอกหยอกครับชอบสีไหนจัดได้เลยนะฮะสเปคเดียวกันนะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับก็คลิปนี้ถือว่าใช้ในการตัดสินใจในการเลือกซื้อแล้วกันนะครับผมถ่ายครบสูสิบครบสีแล้วนะ <laughs> ครบสีแล้วนะขอโทษทีนะครับสนใจรุ่นไหนก็จัดได้เลย add ไลน์มาได้นะฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วครับสวัสดีครับ